สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับออยเน็ตอาสากับรายการเคล็ดลับออนไลน์สำหรับเคล็ดลับออนไลน์ในวันนี้นะคะ ออยก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับ ยี่สิบ เทรนด์ธุรกิจมาแรงในปี สองพันยี่สิบ นี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไงเราไปดูกันนะคะว่า ยี่สิบ เทรนด์นี้มีอะไรบ้างค่ะ ยุคนี้การจะเริ่มทำธุรกิจ แค่ความชื่นชอบไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จในธุรกิจแน่นอนค่ะ เนื่องจากปัจจุบันการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ จะต้องเรียนรู้รอบด้าน ทั้งต้นทุน ช่องทาง และความเสี่ยง และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเทรนด์ต่างๆ จากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอยู่เสมอ วันนี้ออยก็จะพาทุกท่านมาดู ยี่สิบ เทรนด์ธุรกิจมาแรงในปี สองพันยี่สิบ ว่ามีอะไรกันบ้าง อันดับแรก หุ่นยนต์เข้ามาแทนแรงงาน ปัจจุบันเราจะเห็นได้บ้างแล้วว่าการแทนที่ของงานบางอย่างด้วยหุ่นยนต์ได้เกิดขึ้นแล้ว ยกตัวอย่างเช่น พนักงานต้อนรับ พนักงานเสิร์ฟ พนักงานขายทางโทรศัพท์ รวมไปถึงพนักงานฝ่ายผลิตต่างๆ ก็จะเห็นได้ว่าหุ่นยนต์เข้ามาส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเรามากขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อินเทอร์เน็ตในทุกสิ่งทุกอย่าง จะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆนะคะ ถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันสู่โลกอินเทอร์เน็ตค่ะ ทำให้มนุษย์นะคะ สามารถสั่งการควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เปิดปิดรถยนต์ หรือว่าอาคารบ้านเรือนต่างๆ เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการทำงานแบบ Fractal Organization ค่ะ จะมีลำดับขั้นตอนน้อยลงนะคะ ทำให้การสื่อสารเร็วขึ้น การทำงานก็จะมีความรวดเร็ว ตัดสินใจเร็ว และประมวลผลข้อมูลได้เร็วค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการเข้ามามีบทบาทของภาพพิมพ์สามมิติหรือ ทรี ดี Printing นั่นเองค่ะ อย่างเช่นการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ การสร้างรถยนต์ หรือว่าการสร้างบ้านทั้งหลังที่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง หรือแม้กระทั่งการสร้างอวัยวะเทียมต่างๆค่ะ แต่ว่าการนำภาพพิมพ์สามมิติมาใช้จริงในภาคอุตสาหกรรมยังอยู่ในระดับเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ และแน่นอนค่ะว่านวัตกรรมการพิมพ์ภาพสามมิติเกิดขึ้นควบคู่ไปกับวิศวกรรมชีวภาพแน่นอน ก็คือนาโน technology นั่นเองค่ะ โดยภายในสิ้นทศวรรษนี้เราก็จะสามารถพิมพ์ผิวหนังของเราได้เอง และภายในปีคศสองพันสามสิบ เราจะสามารถพิมพ์ชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายได้ เช่น ลิ้นหัวใจเป็นต้น และภายในปี สองพันยี่สิบ นี้นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันในอุตสาหกรรมที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการรถแท็กซี่ ขนส่งอาหาร เกษตรกรรม หรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆค่ะ สำหรับปี สองพันยี่สิบ นะคะ ภาพรวมแอปพลิเคชันการชำระเงินบนมือถือกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ ก็จะเห็นการแข่งขันแย่งชิงเพื่อควบคุมระบบการชำระเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างธนาคารด้วยกันเอง บริษัทบัตรเครดิตต่างๆ รวมไปถึงบริษัทซอฟต์แวร์ต่างๆด้วยค่ะ และที่เห็นได้ชัดเลยก็คือหนังสือพิมพ์จะหยุดพิมพ์นะคะ หนึ่งในผลกระทบจาก social มีเดีย แอปพลิเคชันมือถือและอินเทอร์เน็ตที่แพร่หลายกันในปัจจุบัน และการขายของออนไลน์จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากความก้าวหน้าของ technology รวมไปถึง social มีเดียต่างๆ จึงส่งผลกระทบต่อธุรกิจค้าปลีกต่างๆ โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้า และต่อไปนะคะ การปฏิวัติการศึกษาใหม่ ต่อไปบทบาทของมหาวิทยาลัย สถาบันพัฒนาอาชีพ การฝึกอบรม รวมไปถึงโรงเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากการเรียนรู้ออนไลน์ และการที่ออนไลน์เข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ ต่อมาการเรียกคืนแรงงาน แรงงานจำเป็นต้องพัฒนาทักษะการทำงานควบคู่ไปกับการเรียนรู้ออนไลน์แบบไม่มีข้อแก้ตัว เพราะหากไม่พัฒนาทักษะของตัวเอง ก็จะไม่สามารถอยู่รอดได้ มีการจ้างงานผู้สูงอายุมากขึ้น เพราะแนวโน้มของประชากรกลุ่มเกษียณอายุกำลังเพิ่มขึ้นมาก และแต่ละคนเหล่านี้ยังมีพลังในการทำงาน ทำให้องค์กรต่างๆหลายแห่ง ได้มีโครงการในการรับคนเกษียณเข้าทำงานอีกครั้ง ในเมืองไทยก็มีห้างค้าปลีกที่รับพนักงานเกษียณอายุเข้าทำงานเช่นกัน การจัดการกับสังคมผู้สูงอายุ กลุ่มผู้สูงอายุที่ไม่อยากทำงานต่อ อยากพักผ่อนหลังจากเกษียณอายุ หรือกลุ่มที่ตกงาน อนาคตธุรกิจและชุมชนจะต้องรับมือกับผลกระทบที่เพิ่มขึ้นของสังคมผู้สูงอายุ ต่อมาในเอเชียใต้และแอฟริกา มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากมีการใช้ผู้อพยพเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงาน ทำให้ปี สองพันยี่สิบ ประเทศในเอเชียใต้และแอฟริกา มีรูปแบบการค้าที่เติบโตมากขึ้น ต่อมาเลยก็คือ โลจิสติกที่เป็นมากกว่าโลจิสติก เมื่อโลกออนไลน์เติบโตขึ้น โลจิสติกก็เติบโตเช่นกัน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่ชอบความสะดวก สบาย รวดเร็ว ดังนั้นโลจิสติกก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้าง Customer Experience ที่ดีได้ และในปี สองพันยี่สิบ นี้จะก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะทำธุรกิจประเภทใดก็ต้องปรับตัวและเห็นความสำคัญของ technology หยิบ technology และ ไอ ที มาใช้ให้เหมาะสม เพื่อนำพาให้ธุรกิจสามารถเดินไปได้ไกล ไม่หายไปจากตลาด ต่อมากระแสรักสุขภาพที่สุดแห่งยุค กระแสของการรักสุขภาพนั้นมาแรงไม่เคยเปลี่ยนและจะเติบโตขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจะช่วยตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่อยากจะดูดีขึ้น และไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลตัวเอง ดังนั้นธุรกิจเริ่มหันมาเน้นที่การผลิตที่พิถีพิถันในวัตถุดิบและส่วนผสมมากขึ้น และในปี สองพัน ยี่สิบ โลกาภิวัตน์ไม่มีพรมแดน มนุษย์เราต่างมีการพัฒนาเจริญก้าวหน้า ทุกประเทศต่างๆทั่วโลกก็มีกำลังซื้อมากขึ้น ก็จะต้องสรรหาสิ่งที่จะนำมาสร้างความสะดวกสบายให้กับตัวเอง มีความสะดวกสบายทางการเงินและการบริหารสินทรัพย์บนโลกออนไลน์มากขึ้น แม้ว่าจะเป็นการซื้อขายหุ้นผ่านแอปพลิเคชัน การซื้อสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต และการทำธุรกิจผ่านโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะเป็นการรับ การโอนเงิน หรือการจ่ายผ่านธนาคารอินเทอร์เน็ตเริ่มชัดเจนมากขึ้น และเทรนด์สุดท้าย รักโลกแพร่กระจายทั่วโลก รถยนต์หรือยานยนต์ไฟฟ้ากำลังค่อยๆเข้ามาแทนที่ยานยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และไม่ปล่อยมลพิษ ส่วนของภาคธุรกิจต่างๆ ก็ใส่ใจเรื่องของรักโลก ด้วยการลดการใช้พลาสติกในภาชนะและบรรจุภัณฑ์ต่างๆมากขึ้น และนี่นะคะก็เป็น ยี่สิบ เทรนด์ธุรกิจมาแรงในปี สองพันยี่สิบ ในยุคที่มีการแข่งขันสูง ทั้งทางด้าน technology และทางด้านธุรกิจ หากใครรู้ข้อมูลก่อน หรือรู้ข้อมูลมากกว่า ย่อมได้เปรียบในการแข่งขัน ยังไงวันนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมพบกันใหม่กับเคล็ดลับออนไลน์ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ